ไว้
หืม อืม เอ้า
หนึ่ง
อ่า ขายอะไรคะ
แตงโมค่ะ
ขายอะไรนะคะ
แตงโมค่ะ
ไม่ใช่แตงโมนะคะ คือแก้วอะไรคะ
แก้วมังกรค่ะ ก็ชิบะตา ชิค่ะ
กี่บาทคะ
ก็บาค่ะ
กี่บาทนะคะ
สับแล้วก็บา
กี่บาทนะคะ เอาไหนชิมดิ ชิมดิ อาจจะเจ๊ชิมดิ ใช้ได้ไหมรสชาติใช้ได้ไหม
ได้
หรอ มันเป็นรสชาติยังไงอะ
ก็ได้
รสชาติยังไงอะ โอ๊ย ทำอะไรเจ๊ อ่ะร้องเพลงด้วยร้องเพลงด้วย
อย่าอย่าว่าไม่ว่าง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 
อืม
No.
อืม เต็มเลย อืม อ่ะตักลูกตักให้เต็มดิลูก ตักให้เต็มกระปุกเลย มันยังไม่ละเอียดเลยนะ อ่ะ ว้าว น่ากิน น่ากินไหม
มันกินไม่ได้
หืม
มันทำไม่
ของเด็ก
อะไรนะ
มันทำไม่
ของเด็ก โอ้แม่ก็กินได้ แบ่งให้แม่กินด้วยไม่ได้หรอ
ได้
หืม
ได้
อืม ว้าว ตำส้มตำเหรอ ตำส้มตำเหรอจ๊ะ ขายอะไรคะ ไว้
ไว้
ให้เต็มกระปุกก่อน ยังไม่เต็มกระปุกเลยลูก
ที่สอง
หืม น่ากินไหมเนี่ย น่ากินปะ
โอเค
ฮะ
โอเคพรุ่งนี้
ไว้กินพรุ่งนี้ เอาไว้ให้ใครเนี่ย
ให้มานา
หืม โอเค กระปุกนี้เต็มแล้วลูก
ไว้
หืม หืม เอ้า
อืม
อ่า ได้เยอะไหมคะ
ได้เลยค่ะ
ได้กี่กระปุกคะ ได้กี่กระปุกคะ
สี่
นับสิ
เอาเรียน
โอ้เดี๋ยวแตกนะ เดี๋ยวจะแตกลูก แตกแล้วอดกินเลย หล่นขาเลย ใครทำ
มานา
มานาไปทำอะไรมาคะ
มาไปทำแก้มังกรมา
หืม
อืม
ทำไมมันเลอะอย่างนี้ล่ะ
อืม
หืม
อย่าลืมกดคับใครค่ะ อย่าลืมกดคับใครค่ะอย่าลืมกดคับใครค่ะ
อ่า
อย่าลืมกดคับใครค่ะตามติดตามเทค่ะ โอเดโอเคมาน่า อย่าลืมกดใครกับเจค่ะ อย่าลืมกดใช้กับเจค่ะ กับเจกับเจค่ะ